ว่าพัน
อาปันเดปันนา
พันเดพันนา
ไอโดไปกลางออก
ไอโดไปข้างออก
ไอหนูไปกลางออก
โดไปข้างออก
มาเรานั่งจมดอกแม่รอยยี่สิบนี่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 
เราไก่ยอผิวรอยเย่แป่งตาย
ไม่เอามั้งเหรอแม่
แม่ก็ไม่เอา
ว้าว
แค่ยอเตี๋ยไม่ดอกดูให้ดังรอยเย่ก็ยอ
โอ้เราไม่บอกกันแล้วปล่อยกับตั้งนาน
ไม่เอาแต่อย่างดอกกันเอาแต่ไม่ดอกมั้งเลย
โอ้ไม่เอาโอ้ตีไม่ดอกนะ
มันเนี่ย
อ่าบอกเลย งอสักทีคนลาวทำว่าก้าวมานั่งแล้วนี้
อเดพี่เดน้องจะข้าวมานัง
ไอเด็กก้าวมานั่ง
ไอเดข้าวมานัง
นั่งเดตำปัล
ตำเดว่าพัน
อาปันเดปัลนา
พันเดพันนา
ไอโดไปข้างนอก
ไอโดไปข้างนอก
ไอหนูไปข้างนอก
โดไปข้างนอก
โอตำคลืนละลอก
ไอเดคลืนระลอก
ไอเด็กคลืนละลอก
เดคลืนระลอก
อะตบเดตบกว้างตบเดตบกว้างไอเดตบไอ้นั่นกว้างไอ้นั่นกว้างไอ้นั่นทบปปันหน้าไปข้างนอกตำคลืนละลอกน้องเจ้าเออตบกว้าง
เอาว่าพันนาไปข้างนอก ตำคลือละลอกแล้วมันตบควัง คลืนละลอกตบควังนะน้อง พันนาไปข้างนอก คลืนละลอกมันตบควัง
อ๋อทำตาน้องในน้องทำนี่ว่าทบแล้วนี้
อเดพี่เดน้องจะทำว่าทบ
อ๋อทบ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 มาทบทบทบ แต่ตาแม่โนราจะไม่เนียบจะไม่แต่แรงมันการเลือกกันกลั้นกี่วะ
เฮ้ยฉันว่า
ปวดใจตบเต็งกันว่าไม่กล้าเจ้าตอน
ฉันทำไม่ว่าวันนี้มันไหวรุนได้แล้วมันอย่างตบร้อนฉันตบใจร้อยเบานี่มันตบแกล้งเวอ
โอ้นั่นนะ
เบี้ยน้องตบไม่รอดพี่ตาโนเต้าอีแล้ว
อ๋อต อ๋อตาตัวใหญ่ไหมเอ๊เจอได้ก็เดียว น้องปีกุล
จ้านะ
จ้าพี่
เออนึกว่าจ้าพี่
เออน้อง พี่
ก็ว่าพี่คุณ
เออปีกุล
อืม
น้องเคยตบมั้งหรือยัง
จ้านะเพิ่งงัดตบตบเป็นแค่นายกันแล้ว
ค่ะ ว้าวจริงเหรอ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 เคยมีมีกูตบมั้งไหม
อ่ะอย่างนี้ตายขอตบมึงอ่ะน่าละมาไม่
นั่นนะ นั่นนะเอผีไอ
จริงอ่ะ
เออ
ยังอ่ะ
ยังเลย
ไหนใกล้อ่ะ
เนื้อลูกเบาจาน
น้อยหลอกเบาทนยังหลอกเบากัน
โอ้ลูกเบา ยังเลยอยู่โลเออมาได้เบาเอออยู่โล
นี่ ตายห้องอะโยล่อนะคนไหนได้ล่อมันแก่ตาย
วาย
ล่อมันเปรตเลย
วาย โลเจ๊เจ๊พ่อ
มันล่อแรงนี่โยปลากระแดงมูกระดง
กา กา กาเหมือนแม่ก็เหมือนแม่ก็
มันแหมมาเลยกิ้วกระดำแต่ว่าตาเรื่อง
กา กา วาย ลูกกลึงลูกกลึง
โลกคลึงไม่ใช่คลึงโลกนะ
กา ไม่ใช่ลูกประจม
โอ้โหโลกประจอมเออตาคลึงโลกนี่ไหนก้องไหนก้อง
กา กาโอ้ช่วย
<laughs> โลกคลึงเออเต็มหมาแล้วนะไอเราที่
กา กา โอ้ไม่ได้
ไร
คนนี้เลี้ยงไว้นานแล้วความตั้งใจแม่ไก่ดัดขาเลยไม่ให้ใคร
ไม่ไอ้ก้อย แล้ววายไปไหน
วายเอาเองว้าว
มันเลยไม่ไอ้ก้อย
ไม่ใช่ลูกบ่าวแล้ว
ต้นเหงา
จะได้หน้าตูหน้าตามอยู่แค่ไหนจะจุ๊บไปนี้
ตา จุบปะตาก่อนให้จุบจับตายก่อน
เดี๋ยวมันเคยจบหรือไม่ปะ ไม่เคยจบตี
ไม่เคยตับตีไม่ปลื้อหนังว่าผียังเดียวเปียได้เอง
เออเด็กถามจากนี่ดูไหม โจนะ ตบแน่นะ เออมึงโจไป
จ้า
ได้
เออ
งอตำตาน้องในน้องทำนี่ว่าทบแล้วนี้
เดพี่เดน้องจะทำว่าตอบ ตายห้องแล้วไอ้ไอ้จัดปันโลกไปตั้งจอดแม่มัน ต้องมาปลื้อแกตายกว่าไอ้ต้องไม่ใจต้องเอาจริง
แล้วปีบอกน้องแล้วมันก็บอกปีแล้วมันไม่เคยตบตี
ไม่เคยตบอก
ไม่เคยตบ
อกเปล่าๆอย่างนี้เดียวจับต้องเอาเคยเอาไม่ใจ
ว่า
จับต้องเอาเรา
เออ
ทีหลังอย่าทำปนี้นะ
ทำไม
แม่ไม่ปลื้มจบ
ว้าว อย่าทำประดิษฐ์แล้วเพื่อน ดูเรื่องเลยแม่ไม่ปลื้มมันไม่ปลื้มแม่ไม่รู้เรื่องเลยงอตำตาน้องตำว่าก้าวมานั่งแล้วนี้
อเดพี่เดน้องจะเข้ามานะ
ไอเด็กก้าวมานั่ง
เดเข้ามานะ
นั่งเดตำปัน
ทำเดวาพัน
อปันเดปันนา
พันเดพันนา
ไอโดไปข้างนอก
โดไปข้างนอก
ไอนูไปข้างนอก
โดไปข้างนอก
อตำคลืนละลอก
เดคลื่นละลอก
ไอเดคลืนละลอก
เดคลื่นละลอก
อะตบเดตบกว้างตบเดตบกว้างมาตบกว้างอปันหน้าไปข้างนอกตำคลืนละลอกน้องเจ้าเออตบกว้าง
เอาว่าปัญนาไปข้างนอก ตำกลืนละลอกแล้วมันตบควัง ซาเวละลอกตบควังนะน้อง ปันนาแล้วไปข้างนอกตำกลืนละลอกมันตบควัง
อ๋อตำตาน้องในน้องตำนี่ว่าปากแล้วนี่
อเดพี่เดน้องจะทำว่า
ไอเดทำว่าปาก
ไอเดทำว่าปาก
ปากเดปากน้ำนี่กับปากน้ำ
ปากเดปากน้ำเดกะปากน้ำไอเดทำว่า
พี่จะทำว่าเมือง เดนี่ทำเมือง
เดทำว่า
เมืองนู่กันตัง
อเมืองโดกันตัง
มีตลาดตัง
มีตลาดตัง
ไอริมนี่ริมทาเดริมทาเดริมทาปากน้ำเมืองกันตังมีตลาดตังหนองเจ้าเออริมทา
เอาว่าปากนาเมืองกันตัง ตะลักนาอยู่ริมตาเอาว่าลาตังอยู่ริมตานะน้อง เอาปากน้ำหน้าเมืองกันตัง ตะลาตัง อยู่ริมตา
อ๋อตำตาเจ้าในน้องตำนี่วัดจ้องแล้วนี่
เดพี่เดน้องจะทำว่าซอง
ไอเด้ตำวัดจ้อง
เดทำว่าซอง
จ้องโดจ้องเจ้า
อซองโดซองแถว
นูกะจ้องเจ้า
โดกะซองแถว
พี่จะทำแนวน
โดทำแนวโด
น ไอโดแนวตะดน
โดแนวตะโด
เดมีผู้คน
เดมีผู้คน
เดมากแน่นะมากแน่นะมากแน่นะอดจ้องเจ้าเร็วตาดนมีผู้คนน้องเออมากแน่น
เดมา
เอาว่าท่องเที่ยวแนวตาดุล
ะ
มีผู้คนมากเลนนะ ว่าผู้คนมากเลนนะละน้อง ท่องเที่ยวแนวตาดุล มีผู้คนมากเนนนะ
อ๋อทำที่เจ้าในน้องทำนี่ว่ารถแล้วนี้
เดพี่เดน้องจะทำว่ารถ
ไอโดทำว่ารถ
เดทำว่ารถ
ไอโดวิ่งไปมา
โดวิ่งไปมา
นู่นไอวิ่งไปมา
โดวิ่งไปมา
โดตุกสิ้น ข้าว
ไอโดตุกสิ้นคา
ไอเดพาลงเรือพาลงเรือเดลงเรือรถวิ่งโดไปมาตุกติลคาน้องเออพาลงเรื
ไอเดพา
เอาว่ารถวิ่งหน้าไปมา
อ
ตกสิ้นกาปาลงเรือ ตกสิ้นกาปาลงเรือนะน้อง รถวิ่งหน้าอยู่ไปมาตกสิ้นกาปาลงเรือ
พอตำตาเจ้าได้ตำเต่าแก่ยางล่ะนี่
เดพี่เดน้องทำเต่าแก่ยาง
ไอเดเต่าแก่ยาง
ไอเดเต่าแก่ยาง
ไอ้ดูเต่าแก่มาก
ไอดูเต่าแก่มา
นั่นหรือเต่าแก่มาก
ไอโดเต่าแก่มา
ไอเดเต่าแก่มอลโอ้เต่าแก่ต่างเป้คืนนี้ก็เออคืนนี้เต่าแก่ต่างเป้มาเด้เต่าแก่มาก
แกเป็นนะรวยต่างเพศจัด
น้องต้อยมากมาแล้วนะ
กาจ้างต้อยมากมาแล้ว
ต้อยเรือมาแล้ว
ต้อยไม่แล้ว
อีแบบไปใกล้ต่างประเทศ
ป้าไปใกล้วันนี้มากมาก
เจ๊ก็เรือมากนะม้อยจริงไหม
ไม่มากสุกนี่
นั่นนะ
เอ๊ะ
เอ๊แต่ว่าป้าแต่มากอย่างเดียวครับไปใกล้
ไม่ป้าไปจ้องยังแต่อย่างเดียวนี่กาตุนป้าเราเองไปกัน
โอ้ โอ้ป้าร้อยเหมือนกันในนางร้อยเองเหรอ
เอ๊ะนั่นน่ะเราเองช่วยช่วยตั้งแต่ตันว่าเต้นดีแกตายตั้งแต่ปีแรกผมถึงปีนี้กูนี่กูแรกแต่ก็รับ
ว้าว ร้อยเองนะ
เออเต้นดีแต่ไม่ดักรองโย
ได้ร้อง โอ้นั่นแหละแต่ไม่มีกระดับไม่มีนักร้องโอ้พี่ร้องเป็นเล่า
เออ นั่นนะร้องเนี่ยนักร้องร้องเองง่ายอยากอีตายวันนี้เต้นร้องง่ายวันนี้เต้น
กะ นั่นนะ ตาได้อะ
ฮะ
ตาได้
ตามใจคิดเป็นตีก็ได้
วาย อะไรกินเป็นที่อะ
เออคิดเป็นคิดเป็นคืน
กินเป็นชั่วโมง
เอออย่ามองก็ได้
กะชั่วโมงละอร่อย
อร่อยอย่างน้อยอาทิตย์
กะ วาย อย่างน้อยเนี่ยอร่อย
โอ้อย่างน้อยอร่อยแล้ว
อย่างมากกว่านะ
แกว่งนักร้องนี่นะ
อ่า
เออวันนี้เต้นร้องเพลงง่ายอร่อยเองเต้น
ได้นะเอาแต่ช่วยเราเอง
เออ ร้องเลย
อ่ะหน่อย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  แล้วมันก็ตะเมนเอง อ่ะหน่อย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  ตันยงตันยงอายงเรละนองเจ้าจูดอกเปล
ว่าไปว่าไป
อาเจ้าจูดอกเปล อายุตังไม่ได้จะแล้วเดลงกระเดแก้มก้าวเบาเซลนี้เบาเซลนี้ น้อยน้อย
น้อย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 
ไอ้ย่าไอ้นี่ฟรีรอยเหลืองตรงคนมันแรงกัน
น้อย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 
น้อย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 
น้อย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 
ได้
ตันยงตันยงยงเรละนองจูดอกลอกคอ
แม่เราเองอีปลัดตายอ่าน
อาจูดอกลอกคอ
ว้าววิวไปรับเลยนี่เต้น
อาลุกขึ้นแต่เจ้าไม่เหล่าปอหนังคมและว้าว ไปแล้ว
ก้มเลยเลยใจไม่ไหวรอดหยุดใจไม่ต้องหยุดหวาไปเลยก็กล่าวตากว้างอยู่นู้น ไม่รอหยุดใจก็ว่าหวาไม่เป็น
ว่าได้เหรอ
หวาไปเลย
แล้วตาแม่ก็เลยว่าได้ไหมเหรอ
ว่าได้ไหมแม่โอ้นัวแม่หวายหวาก็ก้มกันลุย
เออนั่นนะว่าได้นะเอาแต่ไม่เองเอาตันยงตันยงอายงเรือละนองจูดอกลอกคอ
เออ หวาเลย เต้นไม่เอง วิวหลอกก็หลอกอ่ะ
อาจูดอกลอกคอ
แม่มึงนี่ควายต้องจอดตายเดี๋ยว
อาลุกขึ้นแต่เจ้าไม่เหล่าปอหนังกลมเละ
ว้าไปเลย
ไอ้หนังกลมเละบ่น้ำแห้งหมดแล้ว
แม่เอ้ยบอกกันแล้ว
หน่อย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 
แป๊กหนึ่งบอกกันแล้ว กว้าง โอ้ลำลังแล้วลำลังแล้ว
หน่อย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 
อ้าวโบยุกิออกมา
ตันยงตันยงยงเรละดองจูดอกลีปล
รีบรีรีบรี
อาจูดอกลีปลี อาลุกขึ้นแต่เจ้าไม่เต่าตีหนังกลมและว้า
ตายห้องแล้วหวาแล้วปลื้อวายวายลอดไม่ใจตรงใจแต่เราเอ็นไม่หลกเมาตั้งกระตรงใจมันนี่แหละดอกลีพลีแม่มัน
หน้าว่าเบานี่ไม่ไม่เคยเห็นดอกกี่ปรีแน่วะ
มันต้องมาซอยเอ็นนั่นก็มาแก่ตาย
ไม่ใจหรอกเปล่าจาน
โอ้
มันไม่เคยดอกลีปลี
ไม่ใจว่าแล้วต้องไม่ใจเอ็นก็มาแก่ตาย
ไม่ใจ ว่า
ยกขึ้นมาตาก็ยิบด้านนั่น
เออ
เออไม่ใจด้านยิบใกล้
ไม่จ่าย
โอ้ไม่ปลื้อก็ยิบรังเออไม่ไหวเลย
ก็ว่าโบกยิบเก้ยพวกนี้
มันวายปลาล่างแล้วแต่ว่ามันกิบจริงๆตาเขี้ยวแล้วป่ะนี่
ว้าว เอ๊ะ
ไหน
ปันนี่ว่า
ฮะ
พี่ว่าพี่ก็ลองมานานแล้วเจ้าเอง
เอ๊ะ
เพราะจะดันปียกไอ้น้องต้อยแม่ฟังสักนิดนึง
อาจารย์ต่อแม่เอ้ยอยากกว้างกับนี่มานานแล้วกลอนจานิดเดียวก็ว่าไม่เคยลอดแม่นะเดี๋ยวอาจารย์ต่อให้ว่าตาจารย์ว่าคนแต่มาแล่ต้องคิดเหมือนกับจารย์
ก้า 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 จริงเหรอ
ว่าก้มเหล่ได้
เล่ได้กะ
ไม่ต้องว่าแม่นะต่ำปลาก็กาเหมือนกัน
เมื่อไรกะ
ว่าก้มเหล่ได้อัน
เล่ได้
เหมือนไอ้อันนั่นแหละ
เมื่อไร
เหมือน
ได้ยินไหมคะคนที่อยู่ด้านล่างได้ยินหรือยังคะ เฮ้ยก็ยังไม่ได้ยินตีตอบดังๆจัดเจนไปเลยน้องดังๆไปเลยดังๆไปเลย
แล้วได้ยินเปลือก็ว่าไม่ต้องว่าแน่ตำปลาก็กาเหมือนกันว่ากลมไหลได้อันว่าเหมือนไอ้อันนั่นแหละ
เลยไรคะ เมื่อไร
เหมือน
น้องว่าเหมือนจริงเหมือนปอกเลย
เดี๋ยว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 แม้จะอยู่ในครัวนะแม่ครัวก็ยังไม่ได้ยินที่
มาได้ยินเตี้ยแม่มานั่งนี้ตา
เออเออไม่ เออ
โอ้ยตั้งบันเนื้อละเด้
ตอนนั้นจัดเจนเลยอย่างนั้น
ว่าเหมือนไอ้อันนั่นแหละ
เมื่อไรคะ
เหมือน
เดี๋ยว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 พอที่รถ
ได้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 พอพอพอ คอยจัดน้อง จัดไม่ปลื้มเหมือนจัดกับแกงแต่เลื่อน
เอ๊ะพันนี้ว่าปีวานะ ปีปีวาน้องมีใจเข้าใจผิดแล้วก้า
ปิดนะ ไล่ได้หวาไปเลย
บอกไปเลยนะ
เออ
เน่นะเอาเต้นไม่ตัวเอง
กันไม่เอง
เอาตันยงตันยงยงเรละน้องจูดอกลีปล
ตานี่แหละจับ
ี
ทีนี้ปลาอยู่หน้าแล้วเต้นตานี่
อาจูดอกลีปลี อาลุกขึ้นแต่เจ้าไม่เต่าตีไอ้นางกลมเล็
ว้าไปเลย
ไอ้นางกลมเลวีอยู่ตีดาจอก
แม่เอ้ยวิ่งกันแล้ว
น้อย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 
โอ้มาแล้วมาแล้ว
น้อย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  น้อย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 
ตายโอ่งแล้วทำตัวอย่างนี้แม่ไม่ว่าเหรอ
วายแม่ว่าเออใครสอนมันนะ
ฮะ ตอนนี้อาจารย์มันจะได้โจ้นเองมันหาดมันเต้นเองอาจารย์อาจารย์ไม่จะเต้นเป็นแล้วไปถึงโจ้นอาจารย์กัน
เฮ้ยไปยังเลย
ไม่แต่ตามปลื้มเราเองตัวนั้นมันยืนโป้อยู่
ว้าว มันมันมันยิ่งกว่าใช่อ่ะยิ่งกว่าใช่
ฮะ แล้วแต่มันแล้วแต่เดือนความเดือนน้อยว่าเดือนแจง
โอ้
ว่าเดือนเบิด
โอ้แต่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 แจ้งผู้ชาย
มันเปลี่ยนนะทุกเวลา
โอ้
อีนี่มันหนังเป่าปีอยู่
โอ้ นั่งเราเอง โอ้ตำตาน้องได้ตำเต่าแก่ยางละนี่
พี่เด้น้องทำเต่าแกยา
ไอเดเต่าแก่ยาง
เดเต่าแกยา
ไอ้นู่เต่าแก่มาก
ไอ้หนูเต่าแกมา
เต่าแก่ยางเต่าแก่มากตุกมามากตุกมาจากว่ายเนื้
เต่าแกมา
เต่าเกยางเต่าเกมาก
อ
ตุกมามากจากควายเนื้อเจ้าเออตุกมาจากควายเนื้อนะน้อง เต่าเกยางเต่าเกมากตุกมามากจากควายเนื้อ
โอ้ตำตาเจ้าตำที่กาปลาลงเรือ
เดพี่เดสิ้นกาพาลงเรือ
โดนูที่กาปลาลงเรือเพื่อจะต้องต้องไปนอกนอกประเท
เอาว่าที่กาปาลงเรือเพื่อจะส่งนอกประเทศ
ศ
ว่าส่งออกนอกประเทศนะน้อง เอาสิ้นกาปาลงเรือเพื่อส่งออกนอกประเทศ
โอ้ตำที่น้องตำจีนไทยแก้เทศแล้วนี้
อ๋อเดพี่เดนี่จีนไทยแก้เพ
เดนี่ตำจีนตำเตดตำแกกตำไตตำจีนตำเตตำแกกตำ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 แต่น้องตำนะ
ไอ้ตำคือลาปีนี้
โอ้ตอนนี้ได้การมาถึงเมืองนอกแล้ว
เราต้องใช้กันแล้ว
แต่เมืองนอกที่เราไปมีที่ต่างจัดมีจีนไทยแกกเตด
ต้องตีไอ้ตำปลู
โอ้พี่ยายจ๋าแต่ละคนปูปัจจัยอะไรมั่ง
อ๋อตีไอ้แรงภาษาต่างประเทศ
นั่นนะ
ว่างนี้ก็ต้องรวยได้หลายภาษาเดี๋ยวก็ต้องเรียนกันตั้งเป้แล้ว
แต่ โอ้แต่ละคนนี่ต้องพูดอะไรภาษา
นั่นแหละ
และน้องนี่ จบภาษาอะไรมั่งที่สุดนะ
น้องเออ
กะ
ว่างนี้จบภาษาโน้มาว่าเพื่อนเว
ภาษาอะไรภาษาแย่
ไล่ภาษาแล้วตีเรียนมาภาษาอันจบว่าเพื่อน
เย่เออภาษาอะไรไอ้เจ้า
ภาษาอะไรเหรอเย่ภาษาไทย
ว้าว
จบว่าเพื่อน
ภาษาไทย
มันเลย
คนไทยหรือเปล่าพี่อะ
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
เอาแต่เปอร์เซ็นต์
มัน
โอ้